มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่นะคะ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนทุกคน วันนี้นะคะจะพามาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ คันนี้วิ่งไปน้อยมากนะคะ ไมล์แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพลอยพาชมกันทุกจุดเลยทุกคนนะคะ นี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ยางค่ะ เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ล้อเดิมศูนย์แบบนี้เลย กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ มือจับตรงนี้นะคะ เพียงแค่พกกุญแจ Smart Keyless ไว้ใกล้ๆนะคะ ประตูก็สามารถกดปุ่ม Unlock ได้เลย ประตูด้านหลังผู้โดยสารนะคะ ก็ดีไซน์ตามต้นฉบับแบบของ เอช อาร์ วี เลยนะคะ ด้านหลังมีอะไรมาให้บ้างนะคะ มีกล้องด้านหลังให้นะคะ ทุกคนคันนี้นะ คริสฉลามด้านบนสวยๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าห้องสัมภาระเป็นไงบ้างนะคะ ห้องสัมภาระสะอาดสะอ้าน กว้างพอสมควรเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ เอส โอ เอส ไว้ให้แล้วนะคะ ยาไหลอยู่ด้านล่าง มีไฟนะคะ ด้านหลังด้วยนะคะ ส่องสว่างอยู่แบบนี้เลยนะคะ เบาะสามารถพับแยกได้ ถ้าไม่มีผู้โดยสารแต่ต้องการพื้นที่นะคะ นี่เขาดีไซน์มาให้พับเบาะได้ลงไปแบบราบประมาณนี้เลยนะคะ ราบจริงๆ อ่ะ ให้ดูตัวน็อตกันนิดนึงนะ รถนะคะไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมานะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในของคันนี้นะคะพลอยสตาร์ทไว้รอแล้วนะ เบาะของเขาค่ะจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ นี่นะคะ ด้านหลังตัวเบาะก็จะแบบเงาฉ่ำอยู่เลยนะ นี่นะคะ อยู่ในสภาพดีนะคะ สมบูรณ์ มาดูกันต่อที่ภายในของคันนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะเริ่มกันที่พวงมาลัยเลยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับซอฟต์ได้หมดนะคะ ก็คือสามารถควบคุมนะคะ หน้าจอได้ในขณะขับขี่ทุกคน นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพลอยจะปิดเสียงไว้ก่อนนะคะ มาดูกันที่เรือนไมล์ นี่นะคะ คันนี้นะ รถวิ่งไปแค่ สามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ๆเลย นี่นะคะ ตรงนี้จะมีปุ่มรับสายวางสายให้นะคะ มี Paddle Shift ตรงนี้นะคะ ให้ด้วยทุกคน มี Econ Mode นะคะ เป็นโหมดรักสิ่งแวดล้อมนะคะ ประหยัดน้ำมัน แอร์ดิจิตอล ปุ่ม Push Start นะคะ จอเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถทัชสกรีนได้เลยแบบนี้นะคะ หรือว่าจะปรับซอสตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ช่องแอร์เขาก็จะดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะ ในแบบของ เอช อาร์ วี เลยนะคะ มีเบรกโฮให้นะคะ คันนี้นะคะดูกล้องหลังกันว่าชัดเจนขนาดไหนนี่เลยนะคะ กล้องหลังของเขานะคะ ชัดเจนนะคะ มีเลนส์สายตาตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ให้ดูกันง่ายๆ ถอยกันได้สบายขึ้น คันนี้ในเก๊ค่ะ มี book service ติดรถมาให้ด้วยนะคะ เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดนะคะ อุ่นใจได้เลยนะคะ ภาษีพรบเราก็ต่อให้ด้วยนะจ๊ะ ออกรถกับที่นี่แบบคือสบายใจมากๆทุกคนนะคะ ดูแลให้หมดจริงๆนะคะ นี่กุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจ Smart Keyless แบบนี้เลยนะคะ เอาล่ะนะคะ ไฟกลางเก๋งนะคะ ติดใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟหน้าเก๋งก็จะเปิดได้ซ้ายขวาสลับกันแบบนี้นะคะ ม่านบังแดดมีกระจกในตัวด้วยนะทุกคน คันนี้นะคะเป็น เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี เกียร์ออโต้ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้จบสดได้ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนตลอดสัญญากับดอกเบี้ยพิเศษกับเราได้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถคุณภาพอีกหนึ่งคันนะคะ เรียกได้ว่าเป็น พี เอส Premium เลยนะคะ ที่เราจัดมาให้อีกคันนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ